ในช่วงภาวะแบบนี้นะคะที่ผ่านพ้นไปแล้วแต่ว่าเราก็ต้องมีการติดตามและก็เตรียมแผนในการรับมือนั่นเองค่ะทางด้านรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นะคะท่านชัยวัฒน์บุญชวลิตนะคะเพิ่นได้มีการลงพื้นที่ที่สปทสองมามอบแนวทางในการเฮ็ดงานสื่อสารมวลชนในภาวะวิกฤตค่ะ นายชัยวัฒน์บุญชวลิตค่ะรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ได้มีการลงพื้นที่มาที่จังหวัดอุบลราชธานีมามอบนโยบายการเฮ็ดงานแก่บุคลากรสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่สองเพื่อพัฒนาศักยภาพบุคลากรด้านข่าวรายการและสื่อออนไลน์เพื่อผลิตสื่อในภาวะวิกฤตอย่างมีคุณภาพโดยมีนางพนิดาจันทวัฒน์ค่ะผู้อำนวยการสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่สองพร้อมกับนายบัญชากันหาสินนะคะประชาสัมพันธ์ภาคสองประชาสัมพันธ์จังหวัดผู้อำนวยการส่วนบริหารกิจการโทรทัศน์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยในพื้นที่สปทสองและเจ้าหน้าที่เข้าร่วมกันรับฟังแนวทางการปฏิบัติงานในเทื่อนี้ โดยท่านรองอธิบดีนะคะเพิ่นได้กล่าวว่าการออกแบบดีไซน์รวมถึงการบริหารงานควรคิดกระบวนการเฮ็ดงานขึ้นมาใหม่ให้ครอบคลุมทุกแพลตฟอร์มทั้งวิทยุโซเชียลประชาสัมพันธ์จังหวัดรวมถึงช่อง NBT ตั้งแต่การรวบรวมข้อมูลวิเคราะห์ผลไปสู่การดำเนินงานรวมถึงอีกหนึ่งสำคัญก็คือการประเมินผลงานเหตุการณ์สำคัญทั้งภารกิจศูนย์ประชาสัมพันธ์งานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระพันปีหลวงการติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาและติดตามบุคคลสำคัญลงพื้นที่ให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะงานด้านข่าวค่ะซึ่งเป็นงานหลักของทุกหน่วยงานต้องอาศัยการสนับสนุนข้อมูลจากเครือข่ายฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านให้มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ